<laughs> โกรธนะคะโกรธ พ่อไล่แล้วโกรธ <laughs> ไปไหนคนก็ไล่ไปไหนคนก็ไล่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ของเล่นชิ้นใหม่เจ้าดาว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันโกรธให้พ่อพ่อไล่โกรธไปแล้ว ไม่ยอมจะให้พ่อไปเล่นด้วย พ่อมาเล่นกับผมหน่อยผมไม่มีเพื่อน ไปแล้วไปแล้ว เล่นกับผมหน่อยผมไม่มีเพื่อน พี่เสือไม่มาผมเหงา
หนูดาวมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะครับ โดยพิมพ์ไปว่าช้าง PlaiDaoMongkol แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับ ก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับทำอะไรอยู่อาบน้ำแป๊บ
สวัสดีค่ะมาพบกับเราช่องช้าง PlaiDaoMongkol วันนี้เราพาเจ้าดาวมาเที่ยวป่านะคะ ตรงที่เขาหลับสบายค่ะมีกองดินด้วย ที่เขานอนหลับบนกองดินนั่นแหละค่ะป่าตรงนี้แหละ เรามาดูความน่ารักของเขาว่าเขาจะเล่นยังไง นานๆเขาจะได้มาครั้งหนึ่งค่ะเขาจะมีความสุขมาก เพราะว่าถ้าเราอยู่บ้านเราก็ต้อง ล่ามโซ่เหมือนเขาจะไม่ค่อยได้เป็นอิสระเท่าไหร่แต่ถ้าเรามาป่าแบบนี้เขาจะเป็นอิสระมากเขาจะอารมณ์ดีค่ะ ได้ออกกำลังกายด้วย เดี๋ยวเรามาติดตามดูความน่ารักของเขานะคะ ว่าจะเป็นยังไง เมื่อวานเราก็ไปลำชีมาค่ะหูอย่างสนุกเลย FC ท่านไหน อยากมาเที่ยวบ้านดาวมงคลมาได้นะคะยินดีต้อนรับ เดี๋ยวเราจะมีโปรแกรมพาไปเที่ยวป่า พาไปเที่ยวลำชีด้วย ท่านไหนสนใจเชิญได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เอาไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเจ้าดาวมีเพื่อนมาด้วยค่ะวันนี้ วิ่งตามมาจากบ้านเลยนะคะเดินหน้าด้วยนำหน้าเจ้าดาวมาด้วย พี่ลีจอดตรงนั้นก็ได้ อันนี้ก็เป็น FC มาจากกรุงเทพนะคะแกมาเยี่ยมบ้านน้องดาว เมื่อวานก็แกก็ไปเที่ยวลำชีด้วยเมื่อวาน อย่างสนุกเลย เขาเรียกอะไรล่ะถ้าถึงร้อยวิว หมื่นวิวหมื่นเอ้ยหนูพูดไม่เป็นถ้าถึงนะหนูจะพาไปเที่ยวลำชีอีก หนูพูดไม่เป็นไม่รู้ว่าพูดยังไงน้องเสือไม่ได้บอก หนูพูดไม่เป็น เดี๋ยวจะพาเจ้าดาวไปเที่ยวอีก เอา อ๋อแบบนั้นเหรอ อ๋อช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เยอะๆเราจะได้มีพลัง ทำให้ดูต่อ เนี่ยมาแล้ว อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ครอบครัวดาวมงคลนะคะ วันนี้มือใหม่หัดขับจัดการเองเลยวันนี้
ดีกว่าพ่อดาวเยอะนะ พี่ลีคนอะไรมาตั้งเยอะอย่าเพิ่งเอามา
เดี๋ยวมันจะวุ่น
เดี๋ยวมันก็ไปตามอีกเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวมันจะวุ่นพี่ลีเก็บไว้ก่อน
เอาไว้ที่รถนั่นแหละเดี๋ยวคนไปนู่น
โอ้โห
อะไรนะ เอาไว้ที่ร่มไม้
ที่ร่มไม้พี่ลีต้นใหญ่ๆอ่ะตรงนู้น โอ้ยเดี๋ยวโอ้ย โอ้ยมันเล่นฝุ่น ฝุ่นเยอะมากเข้าตาเลยค่ะโอ้ มาแล้วมาแล้วไม่ได้เล่นไม่ได้ไปนู่น ไปหาพ่อเลยไปเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาเต็มที่ไปเลยลูก FC รอดูอยู่ไปเลยไปนู่นไปเลย เล่นเลยเอาเต็มที่เลยเอาที่สบายใจเลยลูก ไปแล้วไปแล้วไปตามตูดพ่อแล้วไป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 แล้ว ตามตูดพ่อไปแล้ว ดูค่ะ FC เจ้าดาวห่วงเจ้าดาวกลัวไม่ได้กินนะคะ หิ้วอะไรมาไม่รู้เยอะแยะไปหมด กลัวลูกชายไม่ได้กิน พ่อจะไปไหนมาเล่นกับผมหน่อยผมไม่มีเพื่อนไปแล้วไปแล้วไปแล้วตามพ่อไปแล้ว มานี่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  <laughs> โกรธนะคะโกรธ พ่อไล่แล้วโกรธ <laughs> <laughs> ไปไหนคนก็ไล่ไปไหนคนก็ไล่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ของเล่นชิ้นใหม่เจ้าดาว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันกดให้พ่อพ่อไล่กดไปแล้ว ไม่ยอมจะให้พ่อไปเล่นด้วย พ่อมาเล่นกับผมหน่อยผมไม่มีเพื่อน ไปแล้วไปแล้ว เล่นกับผมหน่อยผมไม่มีเพื่อน พี่เสือไม่มาผมเหงา <laughs> ไปแล้ว ไอ้เจ้าดาวมันมั่วแล้วมันไปมั่วเลย
แม่ได้ผูกไว้ไปยังไม่ผูกใช่ป่ะ
แม่ก็ผูกพอลูกดิ้นแม่ก็หลุดมาเลย กลัวลูกหาย ไอ้ดาวมันก็มั่ว
มันไม่ค่อยมีหญ้านะแถวเนี้ย
ค่ะ ก็พอกินได้แหละแต่เขาห่วงลูกเขา เขาก็เลยไม่ยอมกินหญ้า เนี่ยอาการของช้างที่ห่วงลูกจะมีอาการแบบนี้ค่ะเราผูกโซ่ แต่พอเห็นลูกวิ่งเหมือนที่จะไม่กลับมา เหมือนจะวิ่งหนีก็กลัวลูกหายก็เลยวิ่งรับลูกโซ่ขาดเลยนะคะ โซ่เราขาดเลยเดี๋ยวเราไปดูกัน
ตรงนั้นเป็นป่าหญ้าคนเหรอน่ะ
ใช่ค่ะเป็นป่าหญ้าที่เขาปลูกไว้
ไม่พูดถึงตรงแถวนี้ได้ไหมถูกได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่กินหญ้านะ โอ้โหพ่อเหรอ
โมโหให้พ่อเลยพ่อไล่
วิ่งประชดเลย
วิ่งจนแม่วิ่งตามโซ่ขาดเลย เดี๋ยวเราไปดูกัน หลักฐานแม่แป้งจะเป็นยังไง
ไกลไม่ได้พี่ แต่วิ่งไกลมันหลงแม่
เนี่ยคืออันตรายมากนะคะถ้าช้างวิ่งแบบนี้ ถ้าเกิดวิ่งไปเจอช้างตัวอื่น ช้างตัวอื่นเขาจะทำร้ายได้ค่ะ เห็นไหมเราต้องผูกโซ่
อ้วนเลยลูก ฮะ เหนื่อยไหม
เนี่ยค่ะผลงานแม่แป้งโซ่ขาดเลย โน่นอีกชิ้นหนึ่งอยู่กับขาแม่แป้งค่ะ
ถ้ามันวิ่งตัดมัน
โอ้ย มือกล้องก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ยยิ่งแต่อ้วนอยู่หูลดไป2 โลเลย
มาเลยมา
ถ้าแบบนี้แม่ลดเร็วแน่ๆลูก
โอ้ ยังเต็มเผากันเลย
มัน เหนื่อยไหม รู้ไหม ว่าคนเขาวิ่งตามน่ะเขาเหนื่อยขนาดไหน
มาเลยมาเลย
ขาอ่อนเลย ขาอ่อนเลยเหรอ
ตัวเองวิ่งตัวเองยังขาอ่อนแล้วคนเขาวิ่งตามน่ะเขาจะเหนื่อยขนาดไหน
มาเลยมาเลยมา
นี่ค่ะ โซ่แม่แป้งเหลือแค่นี้ <laughs> เราไปดูกันเนี่ย เหลือแค่นี้เดียวแค่นี้เนี่ย
โซ่ขาดเลยเหรอ
โซ่ขาดเลยกลัวลูกหาย
มา
อย่าไปนะเดี๋ยวหลงอีกนะ เองเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย ซนจนได้เรื่องเห็นไหม ซนจนได้เรื่องเห็นไหม สองท่อนสามท่อนเลยผูกได้ไหมเนี่ย
มา
ไปอีกแล้วพี่ลี
ตีเลย
ไปอีกแล้ว
ไปไหน ไปไปกลับไปกลับไปลูกกลับไป นี่มา
มาดาวมา
มานี่มา นี่มาแป้ง ไม่มีของกินลูกไม่มีของกิน
เห็นพี่ลีถือกระเป๋า ตามพี่ลีใหญ่เลย
หาของกิน ดาว นี่คนนี้
แป้งไม่มีของกินลูกตามกันใหญ่ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
เดี๋ยวพี่ลีถอยได้ มาเรียวมานี่ มาเรียวมา เอา
มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเจ้าดาวนี่ดื้อซน
หาของกิน
หาแต่ของกินคนไหนมีของกินน่ะ
มาถอยแป้งมาได้มา
จะพาลูกไปไหนแม่แป้ง
แป้งมา
กลับมาเร็ว
มา
กลับมานี่เร็วๆมาผูกโซ่ก่อน
มาถอยมา มาดิมาถอย มา
มาผูกโซ่ก่อนมานี่
มาดิมาถอยถอยมาถอย ถอย
กินหญ้าเฉยเลยทีนี้เหนื่อยไหมล่ะ วุ่นวายกันไปหมดเลย ละวุ่นละเวียไปหมด
ถอยไปถอย
มาแล้ว
แล้ว
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน
มีอาหารกินเดี๋ยวคน
เดี๋ยวโดนแน่แน่กลับไปเลย กลับไปเลยกลับไปเลยไม่เอา
ไม่เอา
ตีไว้งั้นแหละไม่เก็บหรอกตีมันเลย
ไป ไปโน้นไปโน้นหาแม่นู่นไม่ต้องวิ่ง ดาว ดาว ได้ยินไหมลูก ดาว
จะให้อะไรเต็มตัวไปหมด มันวิ่งมันมองไม่เห็นแม่นะเมื่อกี้นี่
มันบังดินกองดินบังแม่หมดมองไม่เห็นแม่ วิ่งตามหาแม่หลงไปเรื่อย
ผมจะเหนื่อยแทบแย่เมื่อกี้
อยากกินนมเขาแล้วสิทาเป็นสะกิดเขาอีกแล้ว
เดี๋ยว พี่ลีถ่ายเสร็จค่อยไปเอาของมันกินเอาไม่ต้องเอามาไม่มาก แต่อย่างนั้นไม่ได้หรอกเจ้าดาว มาทีละน้อย
ซุกไว้ในกระเป๋าอ่ะ
ฮะเดี๋ยว
ซุกไว้ในกระเป๋าเสื้อ
เดี๋ยวผมไปเอาเองก็ได้เดี๋ยวผมไปเอาเองก็ได้ ให้พี่ลีเล่นอยู่แถวนี้แหละกับแม่ดาว มันอยู่ที่เดิมมันเลย
ไม่ใช่กองดินนี้บอกที่นอนหลับง่วงจนหลับอ่ะ ป่าหญ้าเขานะ เดี๋ยววิ่งไปป่าหญ้าเขาลาบอีก
มาแป้งมา
หญ้าสวยด้วยตรงนี้นะ ผูกต้นเล็กๆนั่นก็ได้นะ
มา พี่มามาฝั่งนี้ก็ได้
เออ ตรงนี้หญ้าเยอะหน่อย
ค่ะ
เออ สุด โอ้ เท่เลยลูกเท่เลย
อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ช่องช้าง PlaiDaoMongkol ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ